เออเน็ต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 ไอ้เหี้ยเน็ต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 เดี๋ยวผมทุบไปหน้าไปโอ้โหได้หนึ่งคิวด้วยนะผมเอาห้าวไอ้สัตว์ผมเอานะผมผมจะเอา mage มันเฮ้ยเน็ตผมเน็ตผมยังไงเน็ตผมเป็นยังไงแล้วไง ได้หนึ่งตัว รอเลี้ยวยังไงพวกลังไงเฮ้ยเน็ตเน็ตผมไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตผมแดง ไม่ใช่แดงละเอ้ยเหี้ยเราเล่นมันทำยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยติกดมั่วไปหนึ่งทีเรียบร้อยตายพวกเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมทุบ อุ้ยไอ้ทุบไปหนึ่งที โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอืมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Wukong นะผมนะอืมท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Wukong เนาะนะครับผมดูซิว่าผมเนี่ยจะชนะหรือเปล่าเนาะนะครับผมนะอืม Wukong ป่าด้วยนะครับผมนะอืม จะเอาไป off ก็ได้นะผม Wukong แต่ว่าผมเนี่ยชอบเอา Wukong มาป่านะครับผม ผมเนี่ยก็เป็นเอ่อคนหนึ่งที่ชอบเล่น Wukong มากๆเลยนะครับผมผมเล่นตั้งแต่ตอนที่มันยังขายเป็นคูปองอยู่เลยนะครับผมนะอืมประมาณห้าร้อยมั้งที่ผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเคทุบไปหนึ่งทีนะครับผมนะอืมตัวนี้เนี่ยมันต้องแบบลุ้นดวงด้วยนะผมว่าจะติดคีหรือว่าไม่ติดคีนะครับผมนะอืมต้องใช้ดวงด้วยนะครับผมนะอืมมันไม่ใช่จะติดคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันต้องพึ่งดวงด้วยนะผมบางครั้งเนี่ยเราทุบไปแบบ combo หนึ่งอะแต่แม่งคีไม่ติดเลยเว้ยไอ้เหี้ยเกินไปนะบางทีอะอืมเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอมิลี่เอาเอาเหรอทุบไปหนึ่งทีเฮ้ยใจเย็นๆไปฟาร์มก่อนก็ได้นะจ๊ะไปฟาร์มก่อนก็ได้นะจ๊ะใจเย็นจ้าโอเคครับผมเราก็จะมาฟาร์มคลิปตรงนี้ต่อเลยนะครับผมนะอืมเฮ้ยคีแม่งไม่ติดเลยนะครับผมคีแม่งไม่ติดเลยแล้วนะครับผมนะจังหวะเนี้ย ต้องเติมละจริงต้องเติมละจริงกำลังไปเพื่อนใจเย็นนะโอเคเราก็เคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนนะนะครับผมท่านผู้ชม โอเคเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนเฮ้ยแพนด้าใจเย็นนะพวกโอเคครับผมจังหวะนี้มีบวกแล้วนะครับผมผมต้องไปเติมละจริง โอเคผมผมต้องเลง carry นะครับผมเลง carry กับ mage นะครับผมสองตัวนี้แหละที่ผมต้องมันเป็นหน้าที่ของผมนะครับผมโอเค mage ไอ้ carry มาแล้วทุบไปหนึ่งที ulti ไปหนึ่งทีเอ้าไอ้ที่ตายยังเออตายแล้วนะครับผมเฮ้ยทำไมมันค้างอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเน็ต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  ไม่ใช่เรื่องแล้วไม่ใช่เรื่องแล้วจริงไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับผม เอาเอาเอมิลี่เอาผมเอาเพื่อนผมหมอเอาเพื่อนผมหมอเฮ้ยเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเป็นที่อะไรวะ เน็ตไม่ดีอ่ะเพื่อน เน็ตเจ็บมายังวะเน็ตแดงอยู่เลยนะครับผม โอเคเราได้มังกรด้วยเอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยผมจะเดินทะลุกำแพงอยู่ละนะผม โอเคเราก็ฟาร์มไปก่อนนะผมไม่เป็นไรผมถึงแม้เน็ตเราจะแดงแต่ว่าเราก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอืม ผมก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับผม โอเคผมผมก็จะออกเป็นถุงมือไปก่อนนะผมถุงมือไอ้ที่มันแบบ ออกถุงมือก่อนอ่ะเออถุงมือคีนะครับผมแล้วค่อยออกดาบคีนะครับผมมันจะได้แบบติดคีนะครับผมอืมพันเก้าหรือเปล่าเมื่อกี้นี้มองไม่ทันเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตเอ้ยเน็ตเน็ตเหลืองเน็ตเหลืองเฮ้ยผมตายแล้วผมตายผมตายจริงผมตายแล้วลาก่อนนะผมเอ้ยเหี้ยไม่ตายว่ะ ไอ้เหี้ยรอดแบบปาฏิหาริย์นะครับนะครับผมอืมโอเคตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมท่านผู้ชมไรผมเราก็ได้มังกรเหมือนกันนะครับผม ก็แบ่งๆกันใช้มั่งเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคเราไม่น่าจะไหวนะผมอะไรที่มันเอ่อไม่ไม่ไหวก็ถอยออกมานะผมอืมอย่าไปฝืนนะผม โอเคเราก็ไปเอา buff แดงฝั่งตรงข้ามเลยนะนะครับผมอืมอะไรที่แบบไม่ไหวก็อย่าไปเอานะผม นี่ครับผมทุบไปหนึ่งที ตายเหอะเรียบร้อยนะผม โอเค เหมือน เขาน่าจะมาแล้วนะผมพวกเขา โอเคนี่ไงแอมเบอรี่มาแล้วนะผมแอมเบอรี่ห้าวไอ้สัตว์โอ้โหแม่งคิไม่ติดเลยผมไม่น่าจะไหวนะผม ว่าตอนนี้ ulti ผมก็ไม่มีด้วยตายหรือเปล่านี่กูโอเครอดทันอยู่รอดหรือเปล่า เอาเอามันตายดิเออสวยเพื่อนโอเคถอยก่อนเฮ้ยแพนด้ามาแพนด้ามาเจนะแพนด้ามาเจนะพวก นะผมอะไรที่ไม่ไหวเอ้ยไม่ไม่ไหวก็อย่าไปฝืนนะครับผมอืมถอยออกมาดีกว่าเฮ้ยเลนกลางเหมือนมีการบวกเกิดขึ้นนะผมผมต้องเอาสักตัว โอเคแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวเจ็บจัดนะผมโอเคผมมาละวาร์ปมาแล้วเลี้ยวตายทุบไปหนึ่งที ulti ตายเรียบร้อยโอเค ตายหมดนะครับผม ผม ตอนนี้เราก็สี่คิวแล้วนะผมเฮ้ยแพนด้ามาว่ะโอเคแพนด้าน่าจะตายอย่างนี้ครับผมมาขนาดนี้โดน ulti ทุบ ตายเหอะ ตายเรียบร้อยนะผมอืมห้าวไงห้าวไงอืม บอกอยู่ว่าอย่าห้าวน้อง โอ้โหเราโดนจับอย่างนี้เราเรียกตายเถอะนะครับผมเวทมานะผมขออนุญาตถอยก่อนนะจ๊ะนะครับผม อืม ตื้อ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 เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าผมแม่งหนืดๆวะ นะครับผม มันหนืดๆอะนะครับผมมันน่าจะเกี่ยวกับเน็ตนะครับผมอืม ถ้าเน็ตถ้าเน็ตแดงบ่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม ทุบไปหนึ่งทีครับผมโอเคเราได้ buff ฟ้ามาแล้วเนาะนะครับผม ถือว่าเป็นกำไรนะครับผมถือว่าเราเอา buff ฟ้าเอ้ย buff แดงเราคืนนะผมที่มันมาแย่งตอนนั้นเฮ้ยเน็ตเน็ตผมเป็นที่อะไรวะเฮ้ยเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตผมแดงนะผมท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะผมเน็ตผมแดงก็ไม่เป็นไรนะผม อืมถือว่าผมเล่นได้อยู่เนาะครับผมอืม ไอ้เหี้ยหรือว่าใครมันยิงเน็ตบ้านผมวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่นะนะครับผมอืม โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมตี ตี ตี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 แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมอืมตีตีตีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ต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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละจริงไม่ใช่ละจริง ไอ้เหี้ยเน็ตผมเหลืองแล้วนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเน็ตแดงเน็ตแดงเฮ้ยเดินทะลุเดินทะลุเฮ้ยเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยไม่ใช่ละใครแม่งมายิงเน็ตเน็ตบ้านผมวะ ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งไม่ใช่ละจริง มันต้องเน็ตทำไมเน็ตต้องมาแดงตอนนี้ด้วยอ่ะเพื่อนนะผม เอ้ยเหี้ยเน็ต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 เนี่ยนะถ้าเน็ตผมไม่แดงเนี่ยไอ้ carry ตายแล้วเนี่ย เคผมโอ้ยเน็ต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 เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเฮ้ยเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ต สัตว์กูว่าไม่ใช่ละจริงเอ้ยแพนด้าเจน เน็ตผมกลับมายังวะเอ้ยเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตแดงรัวๆเลยอ่ะโอเคเพื่อนบวกกันแต่เน็ตแต่กูยังเดินอยู่ตรงนี้เลยเอาเหรอเอมิลี่ เอาไหมล่ะเอาหน่อยไหมบวกกับเน็ตแดงหน่อยไหมเฮ้ยเน็ตผมแม่งแดงไอ้เหี้ยเอ้ยถอยก่อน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  เฮ้ยเน็ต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 ไอ้เหี้ยเน็ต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 เดี๋ยวผมทุบไปหน้าไปโอ้โหได้หนึ่ง kill ด้วยนะผมเอาอ้าวไอ้สัตว์ตายไปนะผม เรียบร้อยผมเฮ้ยเน็ตกูเขียวทำไมกูแดงเอ้ยทำไมกูเดือดจังวะ นี่ครับผมทุบไปหนึ่งทีเอาเหรอเรียบร้อยตายหนึ่งครับผมเอาเหรอเอาเหรอไอ้สัตว์เอาเหรอไอ้สัตว์อืมเน็ตแดงเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะน้องอืม เออเน็ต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 เฮ้ยเน็ตเน็ตกูว่าไม่ใช่ละจริงมีคนยิงเน็ตบ้านผมแน่เลยอืมไอ้เหี้ยเน็ตแดงแดงแก่เลยอ่ะครับผมไม่ใช่นะจริง โอ้โหน่าจะแดงทั้งเกมนะผมไม่เป็นไรครับผมถึงแม้เน็ตเราแดงแต่ว่าเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมอืม ทุบตีตีไปหนึ่งทีนะผม อืม เออเหมือนเห็นไอ้ตัวนี้นะผมตัวนี้ผมไม่เอานะผมผมจะเอา mage มันเฮ้ยเน็ตผมเน็ตผมยังไงเน็ตผมเป็นยังไงแล้วยังไง ได้หนึ่งตัวผมแต่ว่าผมก็น่าจะตายด้วยเฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าน้องอุ้ยโอ้โหเรียบร้อย ไอ้เหี้ยผมตายนะผมอืมมันมันเกี่ยวที่เน็ตกับผมไงอืมถ้าเน็ตผมเขียวนะผมเก็บหมดละจริงนะผมนะอืมเฮ้ยเอมิลี่เอาเหรอน้องเอมิลี่เอาเหรอน้องทุบไปหนึ่งที เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเน็ตกูเออตายไปนะผมนะ ตีปกติก็แตกแล้วนะผมนะอืม โอเคเราก็จะฟาร์มแดงเลยนะผมถึงแม้เน็ตเราไม่อำนวยแล้วแต่ว่าเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมท่านผู้ชมนะครับผมอืมผมบอกเลยเน็ตผมดีเมื่อไหร่เนี่ยคือฝั่งนู้นเนี่ยคือต้องมีหวั่นไหวกันบ้างเอ้ยมีหวั่นไหวแน่นอนนะผม รอเลี้ยวยังไงพวกลังไงพวกโอ้โห ดีนะที่มันไม่ skill สองแบบ blink ไปตอนที่ผมทุบพอดีอะนะผมน่าจะหลบได้เอมิลี่ใจเย็นนะพวก เด็กกูยิ่งไม่ดีอยู่ ใจเย็นนะพวกใจเย็นนะพวกเอาหรอเอาหรอน้องพี่วิ่งไวนะ แต่ว่าผมไม่น่าจะสู้กับเอมิลี่ได้นะผมผมต้องเล็ง carry กับ mage นะครับผมสองตัวนี้แหละ ที่ผมสามารถเอาได้นะครับผม โอเคผม carry กับ mage ต้องเดินมาแถวนี้แหละว่า หรือว่าไม่เดินมาวะโอเคเราก็ไปดักในย่าเลยนะครับผม เฮ้ยไม่เดินมาจริงดิเอ้ยเราเลี้ยวอยู่ด้านบน โอเคเราเลี้ยวน่าจะโดนผม จังหวะเนี้ย โอ้โหเราเลี้ยวเดินไปอย่างนี้เอ้ยเราเลี้ยว โอเคเราเลี้ยวน่าอยู่ในย่านะผมเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ต เน็ตผมแดงอีกแล้วนะผมนะ โอ้เราเราเลี้ยวน่าจะเดินกลับบ้านไปแล้วนะผม เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตเอ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วจริงเฮ้ยเน็ตเน็ตผมไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตผมแดง ไม่ใช่เรื่องแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยเราเรียกมันทำยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยติกดมั่วไปหนึ่งทีเรียบร้อยตายครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยเราเรียกมันมายังไงวะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีเราเรียกก็ warp มานะผมท่านผู้ชมอืม เพราะว่าเวลาเน็ตผมยิ่งแดงเนี่ยผมยิ่งเล่นโหดนะครับผมแต่ว่ามันจะเห็นตัวศัตรูเนี่ย เอ่อใส่ skill อะไรพวกนั้นช้านะผมแล้วมันสามารถทำให้เราเนี่ยหลบได้นะผมอืม ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งผมว่าผมได้เปรียบนะผมเพราะว่าเน็ตผมแดงนะผม อืมตีไปหนึ่งทีนะผม เพราะว่าเพราะว่าถ้าเน็ตเราแดงเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับผมอืมไอ้เหี้ยของจริงว่ะนะผมอันนี้ก็เป็นความลับของ RoV นะครับผมอืมแต่ RoV ไม่บอกไงอืม โอเคผมก็จะมาดักตรงย่างตรงนี้เลยเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมทุบ อุ้ยไอ้ทุบไปหนึ่งทีครับผมโอเคถอยก่อนอ๋อแพนด้าอ๋อเห็นไหมผมบอกแล้วนะผมอืมเน็ตผมยิ่งแดงอ่ะมันยิ่งมันยิ่งมันยิ่งโกงนะผม โอเคเล็ง buff ฟ้านะผม เพื่อนเขาบอกกันเดี๋ยวกูเล็ง buff ฟ้าโอเคต้องตายทั้งตัวแล้วนะไหม เดินมาในแถวนี้หน่อยจ้ะ โอเคผมก็จะเอาเล็ง carry มันนะครับผมอืม ถึงแม้ผมแตกก็ไม่เป็นไรนะผมแต่อย่างน้อยก็ได้ carry มัน carry เดินมา carry เดินมาเพื่อนโอเคมาแล้วผมจะโอ้โหไอ้เหี้ยผมน่าจะตายครับผมเอมิลี่แม่งดูเพื่อนโคตรดีเลย แต่ไม่เป็นไรผมมันเป็นแผนนะผมผมให้แบทแมนดันอยู่ด้านบนนะครับผมอืมแต่เน็ตกูเนี่ยไม่ไหวละจริง เน็ตกูไม่ไหวแล้วจริงนะครับนะครับผมอืมสวยเพื่อนโอ้โหแบทแมนได้ป้อมด้วยบอกเลยโคตรชิลนะครับผม เรียบร้อยโอ้โหแบทแมนเก็บหนึ่งด้วยโคตรโหดเลยเพื่อนนะครับผม อืมเฮ้ยแบทแมนแบทแมนน่าจะรอดอยู่หรือเปล่า โอเคแบทแมนไม่รอดละโอเคผมเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูถอยเลยกูถอยเลยจริง ครับผมตอนแรกผมจะเอาลอเรียวนะครับผม ถึงแม้เลือดผมน้อยแต่ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ไงอืม ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราค่อนข้างที่จะแตกเยอะเลยนะครับผมเราก็พยายามอย่าทำตัวห้าวนะครับผมเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเกมเนี่ยมันต้องเล่นเป็นทีมเนาะนะครับผมอืมไปฉายเดี่ยวไม่ได้นะครับผมอืม โอเคผมก็ฟาร์มไปเอาฟาร์มเรื่อยๆครับผมถึงแม้ของเราเต็มแต่ก็พยายามฟาร์มไว้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า เอ่อก็พยายามฟาร์มไว้นะครับผมอืม แบบว่าผมจะได้ซื้อเคียวอะไรเงี้ยนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนผมโดนว่ะเพื่อนผมโดนว่ะ โอเคผมต้องเล็งผมไม่น่าช่วยได้แต่ว่าผมน่าจะผมต้องเล็ง carry นะครับผมเรียบร้อย carry แตกแล้วผมแต่ว่าผมก็น่าจะแตกตามอุ้ยจุกจุกครับผมจังหวะนี้จุกจุก master โอเคเรียบร้อยแตกนะครับผมโอเคไม่น่าจะน่าไม่น่าจะรอดละ ตายครับผมอืม ตามแผนนะผมหัวในสมองเนี่ยผมคิดไว้หมดแล้วว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมอืม ตืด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 ฝั่งนู้นก็ห้าคนเลยนะครับผมก็น่าจะดักยากอยู่นี่ครับผมทุบไปหนึ่งทีโอเคทุบไม่เข้าเลยนะครับผม เฮ้ยเจนนะพวกเจนนะพวกเราเรียกก็อยู่ด้านบนด้วยนะครับผม อืมเคมก็จะมาเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยแบทแมนผมแตกนะครับผมอืมเฮ้ยมันมาเอาผมว่ะเอมิลี่แม่งเดินห้าวเลยเฮ้ยแต่ carry มันมาด้วยว่ะ โอ้ยวาบวาบวาบ ผมกด skill หนึ่งผมวาบไม่ติดนะผมเมื่อกี้เคมเล็ง carry นะผมโอ้โห carry อยู่ยืนอยู่อย่างงี้โอ้โหแต่แม่งเอมิลี่เห็นโอ้ผมน่าจะตายผมกดน้ำแข็งรัวโอ้โหเฮ้ยแม่งเอาบ้านผมไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคน่าจะจบแล้วแล้วผมท่านผู้ชม เออก็ไม่รอดนะผมเออเรียบร้อยน่าจะแตกนะผม โอเคไม่รอดนะผมท่านผู้ชม นะผมไม่ไม่รอดนะผมโอเคผมถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม